น้องหนูนอนขำข้างเล่นพี่น้อง อืม นอนขำข้างเล่น โอ้ยอย่าเป็นคักเนาะ นอนขำข้าง นี่เป็นนางอ่าน <laughs> น่ารักบ่พี่น้องน่ารักบ่มึงเจ้าว่า น่ารักคัก น่ารักมาก อืม ผู้สาวพี่น้องผู้สาว ผู้สาวผู้สาว อืม นี่แม่เชิญดีซะเชิญ
Dezember weiße Blüten.
อืม อืม ต้นคาลิปตัสแล้วพี่น้องนี่
Kostet dreizehn Euro.
คาลิปตัสที่เอาไปเฮ็ดอัน อันลูกอมไหมพี่น้องนี่ไหมให้จอยว่ามันอีต้นอีหยังพอนะ อืมต้นคาลิปตัสพี่น้องอืมแม่นเบิดแม่นต้นคาลิปตัสเบิดเลย โอ้ย ให้จอยล่ะว่ามันอีหยังอีหยังแต่มันต้นคาลิปตัสพี่น้อง บักนาว ต้นมะนาว คำว่าไม่ต้นผักหวานเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้นผักหวานข่อยซื้ออยู่มั้งนะ บักนาวข่อยบ่อยากได้ อืมย้อนตกโซ่แต่สายพี่น้องหน่วยบักนาว อืม เจ้าเห็นบ่ อืม ต้นนี้มีตั้งว่าสี่หน่วย <laughs> สี่หน่วยอย่างงามเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม งามคัก อืมหมักส้ม ส้มส้ม นี่พี่น้อง งามเลย ดกคักดกแน่ เอ้ยมันต้นนี้ นี่แต่ต้นดกดก หาสิบออยพี่น้อง บักอย่างงามเลย ซื้อจักต้นในแบงเอาจักต้นหนูอายน่ะ นี่ เอาต้นนี้ต้นเดียวนี่ไปเมืองไหม หาสิบออย ต้นนี้เป็นหน่วยดิบอยู่ สะอ่อนคักนะ ปาดงามคัก มีแต่งามๆพี่น้องเอ้ย นี่ บักสมอีหยังก็สมจีดติหึ สมจีดต้นนี่ อืม เงืดตรงนี้ อืม อืม สมกีดพี่น้องเอ้ย งามคัก ดกกะดกมันเฮ็ดจั่งใดซะมาดกคักแท้ บัดข้อยซื้อไปปลูกมันคือว่าดกพี่น้องมีตั้งแต่ใบ เขาเฮ็ดจั่งใดคือดกคักแท้ นี่ ข้อยซื้อแล้วเดะต้นหนึ่ง บัดนั้นมีแต่ใบพี่น้องเอ้ยแล้วมันบ่มีหน่วยให้ข้อย ใส่ปุ๋ยหมากก็ส่ำเก่า แหน่ เอ้ยงามคัก อื้อข้อยสะออนด้านนี้ล่ะเนี่ย งามคักเบิ่งทางใดก็งามพี่น้อง อยากได้เด้ แต่ว่าดูแลบ่เป็นพี่น้องย้านมันบ่ออกหน่วยอีก ยายจ่อยซื้อแต่กี้ก็บ่ออกหน่วยพี่น้อง อื้อจนว่าได้เอาไปให้ผู้อื่นเพิ่นปลูกต่อ มันบ่เป็นหน่วยแหมพี่น้องจ๋า แหน่ งามคักแหน่มีแต่ต้นดกดกเพิ่นเฮ็ดจั่งใดมันคือดกคักดกแหน่แท้ บัดเจ้าของซื้อไปเป็นหน่วยแต่ทีแรกเป็นหน่วยของเพิ่น พอโดนมามีตั้งแต่ดอกมีตั้งแต่ใบพี่น้อง หน่วยบ่เป็น อือยายจ่อยเลยเอาไปให้หมู่เลี้ยงต่อ มันบ่เป็นหน่วยพี่น้อง อืม มันเป็นตั้งแต่ใบใบงามงาม แต่ว่าอั่นหน่วยบ่เป็น ยายจ่อยซื้อแล้วเดะบักส้มจี๊ดเนี่ยต้นหนึ่งแต่กี้ นี่ยายจ่อยมาใหม่ใหม่เนาะเห็นขาดลาดคุบ กะลาดคุบอันนี้เลี้ยงพออั่นหน่วยนี่มันมันเบิดแล้วเนาะ อืมมันเบิดแล้วบักส้มจี๊ดมันเบิดแล้วบัดนี้ มีตั้งแต่ใบมีแต่ใบงามงามอืม นี่ อืมอืม อืม อาคาตูดพี่น้อง สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย อืมสีขาวล้วน อืมแต่งามๆออร์คิเดียพี่น้อง บ่แพงเด้อพี่น้องเด้อบ่แพง พอซื้ออยู่งามโพด อืม แต่ว่ายายจ่อยซื้อไปแล้วหน้าต่างคาผักอยู่พี่น้องเอ้ยซื้อไปแล้วบ่มีหม้องวาง